สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็พามาหาปลาหน้าห้วยนะคะ เพราะว่าแม่น้านี่ <laughs> แม่น้านะใหญ่เราไม่มีกะลาพอที่จะกล้าน้าได้นะคะ
อะไร
ก็เลยพามาหาหน้าห้วยเล็กๆค่ะ
นี่อันนี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่หาปลานะครับ ที่เราเป็นเหมือนกับที่ล่อน้ำอย่างนี้เนี่ยเราจะ
หาปลา
อ่า
เอาอันนี้ใช้น้ำเอานะ
อ๋อ
ใช้เปียกที่ทาน้ำ
ครับ
ใช่เพราะว่าหน้าห้วยเล็กๆเนี่ยมันไม่มีที่ไปนะนะคะมีที่ไปเดินลงมาอย่างนี้
ใช่
อ
ค่ะ
ถ้าน้ำอย่างนี้ทำไม่ได้นะครับต้องเอาน้ำคุยเล่นๆนะครับ
ืม โอเคไปไปดูวิธีการจับปลาวันนี้กันค่ะว่าจะเป็นยังไงดูพี่ๆค่ะดูแบบนี้ดูเหมือนว่าไม่มีปลานะคะคือแบบ
ไปค่ะ ไม่เลย
น้ำห้วยเหล็กนี่เนี่ยมันจะมีปลาหรือแต่ไม่ใช่นะคะถ้าเรากล้าน้ำให้แห้งได้ปลาอยู่เยอะมากๆเลยค่ะ
ครับพอพอ
นี่น้องชัยก็จะเปียกที่ทาน้ำอะไรไปอย่างนี้นะคะ หาปลาในห้วยแบบนี้สนุกค่ะแดดไม่ร้อนแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยเย็นสบายมากเลย เรารู้กันอยู่แต่ละคน ว่าจะมีอะไรหรือเปล่าจะเจออะไรไหม
ไม่ใช่นี่ก็จะนะ เนี่ยค่ะ
อุ้ยได้ปลาช่อน
อุ้ยมีปู
โอ้ย
ตัวหนึ่งแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้จับไม่ได้นะคะ ที่ร้านจับไม่ได้แต่เจอนะคะ โอ้โห ได้อยู่นะได้ปูไม่ฉีดอะไรได้
อุ้ย แมงมันเยอะนะ
ใช่เหรอ
ถ้าแมงมันนั้นมากัดมันจะมากัดแล้วมันเจ็บมากเลยแมงอ่ะ
แกลองไปนะ
พอได้อยู่ค่ะได้ปลาช่อนค่ะปลาซิวนิดหน่อยแล้วก็ได้ปูด้วย พอเราได้ปลาแล้วเราก็มีกำลังใจในการหาปลาต่อนะคะ เอาแล้วคะ
เนี่ยเขาบอกว่าได้
ปลาดิใช่อยู่ไหนมีเหรอ โอ้ ดีนะที่ไม่ได้จับตัวนี้ดู ขบวนเจอแล้วเจอปลาช่อนปลาช่อนหรือว่าปลาก้าเนี่ยแหละค่ะดูเหมือนมันจะไม่มีปลาไม่ใช่ค่ะ มีปลาอยู่นะคะ
อ๋ออันนี้จะเกิดไม่ใช่เหรอ
ขอใช่เลยจะฮักข้านยังไงล่ะ ค่ะ
อีกก็ที่ไม่ได้พูดล่ะ
เดี๋ยวไปดูซิ ปลาช่อนตัวใหญ่มากเลยไหนนออยู่ที่ไหนนี่นออยู่ที่นี่ ฮะ โอ้ปลาก้าเนี่ยอยู่ข้างในตรงนี้เลยอ่ะ โอ้ดูดูดูจับจับได้ไหม เราจับดูสิฮักข้านนี่นอ เราล่ะ ระหว่างที่พวกเราจับปลากันเราก็เจอบัวส้มนะคะบัวส้มตัวนู้นอ่ะคือมันจะแบบ
ใหญ่นะ
เปรี้ยวมากต้นนี้เนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบนี้ มันก็จะขึ้นในที่ชื้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามาดูปลาช่อนกันนะคะนี่ค่ะเวลาที่น้ำลดรูหรือว่าน้ำแห้งเนี่ยมันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ
โอ้โหปลาก้าค่ะดูสิคะน้องอยู่ตรงนี้เลย
เนี่ย
ได้หรือยัง
ได้แล้วเนี่ย
โอ้โห
เมื่อกี้น่าจะออกไปตัวเนี้ย
ปลาก้างค่ะ ปลาก้างเยอะมากเลยอ่ะดูสิ
เออภาษาไฟ
แล้วก็มามีเรเยอะด้วยนะเนี่ย
ใช่ มาหมู เธอคือขับขับเป็น
จับไปจับมาเราเจอปูตัวนึงเอา
เมื่อกี้ นี่ค่ะ โอ้โห ไล่มาตั้งแต่เมื่อกี้นะคะมันเข้าไปที่รูก้อนหินด้านในเนี่ยดูสิใหญ่มากมือก็โอ้โหคม
นี่ตัวนี้มีปลาช่อนตัวนึงค่ะ ไม่ว่าจะซ้ายจะขวาเราก็เจอเราเจอ ปูเจอปลาช่อนปลาก้างอะไรอย่างนี้นะคะเอานั่นแหละเธอจะขึ้นมาดูซิเป็นยังไงคะ
ตัวเล็กอันนี้จะตัวเล็กอยู่ค่ะ
โอ้
นี่อันนี้ปลา ปลาส้มปู
น้องๆคือสนุกมากนะคะโอ้โหปูตัวใหญ่มากเลยอ่ะดู เขียวป้อมเลย
ว้าวตัวนี้ตัวใหญ่สุดที่เราได้วันนี้นะ
ใช่ลองมาดูซิ
ค่ะครับโอ้โห
ปูตัวใหญ่มากเลยอ่ะโอ
ว้า ว้
ย่านี่นี่เขียวขจีมากเลยเนี่ยมันเป็นสีเขียวสีเหลืองอ่ะปูอันนี้สีมันแปลกมากเลยเนาะดูสิ เนี่ย
ไม่อะแต่ใช่เนี่ยเออด้
สี
ใหญ่มาก มาดูปลากันค่ะนี่ได้ที่ผาอยู่นะคะพอได้หนึ่งมื้ออยู่ค่ะ
จับปลาสนุกสนานเลยเนาะ
วัวกับปลา ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทาหาที่สวยๆทากินแล้วนะคะติดตามอีพีต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย